สวัสดีพี่น้อง ชาตินิยม เมืองคอนทั้งหลาย ตอนนี้ ในกรุงเทพเหยียบชนิดไม่ต้องคิดได้มาก ต่อไปไม่รู้เหยียบขึ้นเลยไหม วิ่งงานเจอรถกับน้ำมันหมดรถเราครับ รถก็ไม่ได้เนอะน้ำมันหมดรถเราได้มาก็ไม่คุ้ม ไปไอ้เอาไปเหนื่อยเบาๆชาติยอมจะแล้วครับยอมอย่างอื่นทำเรา คนในตลาดก็ไม่มีเดินเลย แต่จะทำยังไงกินล่ะทีนี้พี่น้องเลย ขนาดคนในตลาดไม่มีเดินเลย แต่คนขายของก็จะซื้อกันยังไง เนี่ยในตลาดเนี่ย ถ้าไม่เชื่อลองเดินเข้าไปดูดิ มีพม่าขายของเผลอๆเป็นแผงตัวเองอีกด้วยนะถ้าไม่เชื่อลองดูเนี่ย ถ้าไม่เชื่อเข้าไปดูเลย แล้วไม่มีพม่าขายของก็ถีบหน้าผมเลย เผลอๆเป็นเจ้าของแผงต่างๆ โหฝนก็จะตก เงียบก็เงียบ โอ้ย ลองดูถ้าไม่เชื่อ คนในตลาดก็ไม่มีเดินเลย แต่จะทำยังไงกินล่ะทีนี้พี่น้องเลย ขนาดคนในตลาดไม่มีเดินเลย แต่คนขายของก็จะซื้อกันยังไง เนี่ยในตลาดเนี่ย ถ้าไม่เชื่อลองเดินเข้าไปดูดิ มีพม่าขายของเผลอๆเป็นแผงตัวเองอีกด้วยนะถ้าไม่เชื่อลองดู